สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะโป๊ตจะทำ เกี่ยวกับ การ การอะไรดีอะเรียกไม่ถูกอะคือตอนนี้โป๊ตมีเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ อยู่ต่างประเทศด้วยกัน แล้วก็มีบางคนอยู่ไทย เออเขา ก็ เพิ่งเริ่มทำ ยูทูบ กันนะคะ ยูทูบ แล้ว ก็คือ ถ้าได้รายได้บ้างเล็กๆน้อยๆเราก็ ยินดีรับเงินจาก ยูทูบ ใช่ไหมโบ๊ทเคยเคยได้มาแล้วนะ แต่ว่า เราทำวิดีโออยู่แล้วปกติสนุกสนุกนะคะ แล้วทีนี้ถ้าได้เงินด้วยจากวิดีโอที่เราทำสนุกสนุก ก็ทำไมจะไม่รับใช่ไหมโบ๊ทก็สอนสอนเพื่อนนะคะ ไป บ้าง แล้วก็ช่วยเปิดให้บ้าง บางคนยังทำไม่ได้ไม่สะดวกเรื่องอุปกรณ์อะไรเงี้ยโบ๊ทก็ เปิดโฆษณาให้อยู่ทุกวันก็มีนะคะ ก็ให้ password ให้อีเมล ให้รหัส login เข้ามา แต่ว่า ก็ทำได้ระยะหนึ่งแล้วพอหลังจากเพื่อนพร้อมแล้วเขาก็หัดทำกันเองนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ย โบจะทำวิดีโอ ให้ดูว่า ตอนนี้ใน ยูทูบ เนี่ยนะเขามีให้ใส่ ให้ใส่วิดีโอแนะนำของเรานะคะ ที่เวลาเราเห็นที่มุมมุมมุมวิดีโอใช่ไหม แล้วก็มีการ์ดแนะนำ ตอนแรกๆเนี่ยเราก็เห็นวิดีโอของคนอื่นแล้ว เอ๊ะ มันทำยังไงนะ เราโป๊โป๊เป็นคนไม่ไม่ชอบถามอะ่ะ คือถ้าบางเรื่องบางเรื่องก็คือถ้ามั่นใจแล้วก็มีคนที่เราที่โป๊เนี่ย มั่นใจว่าเขาให้คำตอบได้โป๊ก็จะถามมันง่ายดีไง แต่ว่าถ้า หลายๆเรื่องโป๊จะ หาหาวิธีเองไง ก็เลย ก็งมไปงมมาก็สักพักหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ไม่นานนะเกี่ยวกับไอ้ไอ้ตรงที่ใส่การ์ดเนี่ยก็ ประมาณ ดูอยู่ประมาณเดือนหรือสองเดือนนี่แหละ ก็หาวิธีทำได้นะคะ เอาหลังงั้นวันนี้ เดี๋ยวโบจะทำให้ดูแล้วกันนะ เท่าที่โบทำอยู่นะ ซึ่งโบก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีวิธีอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมหรือเปล่านะ โอเคงั้นก็ เชิญดูกันเลยค่ะ วิดีโอโบทอาจจะสั่นหน่อยนะ เพราะว่าโบทใช้มือใช้มือจับกล้องนะ ก็โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาโบททำโบจะเปิดหน้าต่าง ยูทูบ สอง สองหน้าต่างนะ นี่ไง นี่คือหนึ่งอัน แล้วก็นี่คือหนึ่งอันนะ ทีนี้ เราก็เปิด เปิดวิดีโอของตัวเองเนี่ยแหละ ซึ่งโบจะดูคือหนึ่งอันก็คือ เป็นวิดีโอที่เราจะทำนะ นี่ไงอะถ้าโบปิดเสียงไว้ก่อนนะ มันจะได้ไม่ดัง ก็เปิด อันนี้คือวิดีโอของโบเองที่จะทำไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มันมืดๆอ่ะนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น list วิดีโอที่อยู่ในช่องของโปรเองนะคะ ก็คือของเรานี่แหละ นะ เพราะว่าเวลาเรา เราจะใส่ การ์ดหรือว่าใส่ ไอวิดีโอแนะนำเนี่ย มันจะมีให้เลือกใน list น่ะที่เห็นน่ะไม่ครบหรอก เราต้องมาดูอันเก่าอันเก่าๆของเราบ้างไม่งั้นมันก็จะวนอยู่แต่ของใหม่ใช่ไหม ทีนี้จุดประสงค์ที่ใส่ โดยโดยปกติของ ยูทูบ แล้วผมไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียด แต่สำหรับโอ๊ตผมมีความคิดว่า คือมันใส่ไว้เพื่อที่จะทำให้คนที่เขามาดูวิดีโอเราเนี่ย เขาจะได้รู้ว่าเออเรามีวิดีโออื่นๆน่าสนใจไหม แล้วเขาก็คลิกเข้าไปดู และในวิดีโอที่เราที่เราที่เขาคลิกเข้าไป พูดไม่ค่อยถูก ที่เขาคลิกเข้าไป ถ้าเราใส่พวกแนะนำให้หมดเลยเนี่ย เขาก็จะคลิกวนไปวนไป เขาก็จะดูของเราไปเรื่อยๆไง แต่ว่าเราต้องใส่ให้ทั่วๆ อย่าให้มันซ้ำๆกันเยอะนะ ถ้าถ้าทำได้นะ แต่โบ๊ทก็ซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมานะ ตอนนี้ก็ไล่ใส่อยู่ยังยังไม่ครบหรอก เพราะว่า ของเพื่อนมีอยู่พันพันเกือบพันห้าแล้วพันสามพันสี่แล้วอะ ก็ใช้เวลางมไปงมมาเรื่อยๆ ใครที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ก็แนะนำให้ทำให้ทำไปใส่ไปนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งไล่ย้อนหลังทำเหมือนที่ที่โอ๊ตทำนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันนะ มันจะมีไอคอนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น อ่ะงั้นบอกบอกไปเลยละกันสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ๆจะได้รู้นะคะ ตรงนี้จะเป็น ข้อความ info และ setting ภาษาไทยโอ๊ตไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไร เพื่อนลองเทียบเอาละกันนะ เพื่อนที่ใช้ภาษาไทย มันก็จะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหม หน้านี้เราสามารถที่จะเปลี่ยน ชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษเขาเรียก title นะคะ ชื่อเรื่อง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้อความอธิบายวิดีโอเราบ้างเล็กน้อย description นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น tag นะคะโอ๊ตไม่รู้หรอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องในการ ในการหาของคนดูหรือเปล่าในการ search นะคะไอ้ตรงแท็กเนี่ย ปุ๊กก็ใส่ใส่ไปเลยแหละ มั่วๆ ให้มันเกี่ยวข้องกับวิดีโอเราละกัน ไม่รู้หรอกว่ามันมีไม่มี และไอ้ตรงข้อความอธิบายเนี่ย ปุ๊กก็ใส่มั่งไม่ใส่มั่ง แต่ว่าจะพยายามตอนนี้คือพยายามไล่แก้วิดีโอแล้วก็ใส่ข้อความด้วย มันจะทำให้คนดูเขาสนใจมากขึ้นเนอะเหมือนกับแบบเรามีไตเติลอะไรทำนองเนี้ย มันก็ดีนะ แล้วก็ ข้อความตรงนี้นะคะ ตอนนี้ ที่พอกำลังไล่ใส่ของตัวเอง คือพยายามใส่คำที่ ที่เป็นคำ ที่มีคนดูเขา search หา เพราะว่าใส่แล้ว ตัวมีความคิดว่าถ้าวิดีโอเรามันขึ้นอยู่ที่หน้าแรกๆ หน้าต้นๆ ก็จะเข้าถึงคนดูได้มากขึ้นไง ก็อยากได้ยอดคนดูเพิ่มขึ้นบ้างไง อยากให้มีคนเห็นเรามากขึ้นอย่างเงี้ย ใช่ไหม เพราะว่าถ้าคนดูเยอะเราก็ได้ตังค์ใช่ปะ <laughs> เออนะ ทีนี้ ถ้าเป็นฝรั่งมันก็จะง่าย เพราะว่าภาษาอังกฤษอ่ะเขาก็จะ search คำ ง่ายๆได้เลย แต่แต่ภาษาไทยอ่ะ ผมก็ใช้วิธี search ดูว่าเออมันมีคำไหนที่มันใกล้เคียงกับเนื้อหาของวิดีโอเรา แล้วก็เป็นคำที่คนเขา search เยอะๆที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะ ซึ่งโบก็ได้ เป็นเที่ยวอเมริกา คนไทยในอเมริกาชีวิตต่างประเทศชีวิตต่างแดนทำกับข้าวฝึกภาษาอังกฤษฝึกพูดอะไรพวกนี้ ก็คือบนมีมีวิดีโอหลากหลายนะ ก็ใส่ให้ตรงกับ ตรงกับเนื้อหาของโบนะ ซึ่งมันก็มีผลนะ เพราะว่าโบทำมาประมาณเดือนละ ก็มียอดคนดูเพิ่มขึ้น แล้วก็มีคน subscribe มากขึ้นนะ ก็ดีใจอะนะ แต่ว่า ก็มีขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาแหละ อ่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็คือ Public เราก็ต้องเปลี่ยนต้องเปิด Public หมดเลยนะ ถ้าใครที่จะหารายได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือรายละเอียด อ่า ตรงนี้ไม่ไม่เกี่ยวข้องนะอ่ะพอหลังจากนั้นถ้าเราเราสังเกตว่าไอ้ที่เมนูไอคอนที่เราคลิกมาเมื่อกี้ มันจะอยู่ข้างบนนี้ด้วยเห็นไหม เห็นไหม มันก็มี enhancement นี่ผมไม่เคยใช้หรอก เราไม่คลิกนะ อยากรู้ไปคลิกเอาเอง แต่ว่า enhancement ดูก็รู้มันคือเป็นเป็น เป็น ตัวเอาไว้สำหรับแต่งวิดีโอเรานั่นแหละ อาจจะแต่งเรื่องสีเรื่องแสงเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ก็อ่ะก็แต่งไป แล้วก็ตรงนี้คือ เพลงเสียง audio ตรงนี้ก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะอ่ะกดเข้าไปดู นะคะ ตรงนี้เนี่ยอันนี้เห็นจังๆเลยวิดีโออันนี้เคยถูก เคยถูกลิขสิทธิ์เอาไว้เนี่ยมีทั้งแดงมีทั้งเหลืองเต็มแถบไปหมดนะคะ เพื่อนๆที่ที่รถคุยไว้ อ่ะปิดเสียงก่อน อ่ะถ้าเกิดไม่รู้เอาพูดไปเลยละกันวิดีโออันนี้ก็รวบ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 ไปหลายๆหลายๆเรื่องเลยละกันแล้วกันเนอะ <laughs> คือเวลาทำวิดีโอเนี่ยคือตอนที่โบทำแรกๆโบทำตั้งแต่ปีสองพันเก้า แล้วโบก็หาวิธีเออยังไงอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ค่อยฉลาดไงเมื่อก่อนนะก็งมงไปดูข้อมูลอะไรก็ยังไม่ค่อยเป็นไงว่าจะ search อะไรแบบไหนบางทีแบบคำที่จะ search หายังนึกไม่ออกเลยอะ แล้วโบจะจะดูของฝรั่งซะส่วนใหญ่ไงเออ ก็ มาค้นพบเมื่อไม่นานนี้เองคือเพลงเนี่ยนะ ถ้าเราใส่เพลงแล้วเจ้าของเพลงหรือเจ้าของค่ายหรือใครที่เขาเป็นลิขสิทธิ์เพลงมา มาเคลมภาษาไทยเคลมว่าอะไรไม่รู้ <laughs> มาเคลมว่าเออเพลงนี้มันเป็นเพลงของเขา แล้วมันก็จะมีตัวสัญลักษณ์ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวย้ายย้ายมาที่หน้านี้ เดี๋ยวให้ดู เออ ตรงนี้ไม่มี ถ้าจะเข้าไปดูนะคะ คนทนทำใหม่ขึ้นไปที่ Channel นะคะ อ่า แล้วก็เลือกที่ Video Manager ข้างบนนะคะ หน้าของเรานะ ปึ๊บ อ่ะ นี่ มันก็จะมาที่หน้านี้เป็น เป็นรายการวิดีโอทั้งหมด แล้วสังเกตข้างหลังเห็นไหม ถ้ามันมีเป็นสีเขียวนี่คือเงิน อันยุคโลกนี่คือเราเปิด Public แล้วก็จำนวนคนดูนะคะ View นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคอมเมนต์ เป็นคนชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ ทีนี้ไอ้ตัวที่ป้าโอ๊ตพูดถึง ตอนนี้ของโอ๊ตไม่ค่อยมีแล้ว ไอ้ลิขสิทธิ์อะ เพราะว่าโอ๊ตรู้แล้วว่าต้องทำอะไรยังไง ทีนี้มา มา มาดูตรงนี้ได้นะคะ คลิกเข้าไปที่ copyright notice นะคะ copyright notice notices เพราะว่าหลายหลายหลายคนไง นี่เห็นไหม ตึ้มเลย อ่ะ แล้วมันต่างกันยังไงใช่ป่ะโอ๊ตประโยชน์เอาเพลงออกหมดทุกอันแล้วแหละ แต่ว่า มันเอาออกไม่ได้ทุกอันไง เพราะว่าเจ้าของเพลงบาง บางค่ายบางเพลงบางเจ้าของเนี่ย เขาไม่ยอมให้เราเอาออกเลยนะ เท่ากับว่าวิดีโอเราอ่ะเป็นใบ้ไปเลยนะ <laughs> เงียบไปเลย สังเกตดูถ้ามีตัว copyright ข้างหน้าเนี่ย ไอคอนตัว C เห็นไหมคะ นั่นน่ะโดนเข้าไปแล้ว นะคะ ก็คือเหมือนเหมือนกับ วิดีโอที่โปติดแบบนี้ไง นะ แล้วทำไมมันยังอยู่อย่างนี้ใช่ไหม คืออย่างนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ แสดงว่าโป๊ดอะคือมันจะมีมันจะมีแถบให้เรา remove ก็คือเอาออก กับ ไม่กับทิ้งไว้โป๊ดมา remove ไว้หมดแล้ว แต่ว่าไอ้อันเนี้ย มันไม่ออก มันยังติดอยู่เห็นไหม แล้วข้างบนเนี่ย ก็มันก็มีแจ้งว่าไอ้วิดีโอเราเนี่ย มันถูก copyright ถ้ามีแถบเหลืองอยู่กับแบบนี้อยู่คือ ไม่ดี แล้วไม่ดียังไง ไม่ดีก็คือเราก็มาเช็คได้จากตรงนี้ไง ถ้า มันมี copyright แบบนี้ แล้วมันมีตัวเงินถูกค่าเอาไว้ คือมันไม่เขียวนั่นเอง นั่นแสดงว่าวิดีโอของเราอันนี้ มีคนดูเท่าไหร่ก็ตาม เราไม่ได้ตังค์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเช็คเข้าไปดูอันนี้ให้ Las Vegas เข้าไปดูที่ Audio นะ ในนี้ สังเกตไหมว่าไม่มีแถบอะไรเลยทีเดียวเชียว เนื่องจากว่า พี่โอ๊ตเอาออกไปแล้ว เอา copyright ออกไปแล้วนะคะ ซึ่ง แล้วทำไมใช่ไหมสงสัยว่าแล้วทำไมมันถึงโดนใช่ไหมเนื่องจากว่าในเนื้อวิดีโอเองอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะในเนื้อวิดีโอเองเนี่ยมีเพลงมีเพลงที่เป็นเพลงของค่ายที่เขามีลิขสิทธิ์ไงก็ไม่ได้ นะคะ ก็คือต้องตัดเพลงออกถ้ามีเพลงแล้วเราอยากจะให้วิดีโอนั้นมันมันทำเงินให้เราอะเราต้องเราต้องตัดเสียงออกว่างั้นเถอะแล้วก็ถ้าอยากจะใส่เพลงประกอบก็ต้องไปเอาเพลงที่ไม่มี copyright นะคะ แล้วอย่างพวกนี้เนี่ยโดนหมดเลยแต่ว่าโป๊รู้อยู่แล้วเพราะว่า คลิปวิดีโอพวกนี้คือทำทำให้น้องสาวตอนเขาแต่งงานมันก็ต้องใช้เพลงของของค่ายต่างๆเป็นธรรมดาแหละก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละโป๊ก็เลยไม่ไม่สนใจเท่าไหร่ได้คนดูน้อยก็ไม่เป็นไรไม่มีผล ส่วนอันนี้ อันนี้เห็นไหมว่า มันมีทั้ง copyright คือโดน copyright ด้วยแล้วยังเป็นเขียวแล้วก็มีลูกโลกนั่นหมายถึงว่าวิดีโอเราอะนะ เจ้าของเพลงเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขามาแสดงตนว่าวิดีโอเราอะมันมี copyright ของเขาแต่ทำไมเขายังเปิดให้ให้ได้ตังค์เนื่องจากว่า เขา เอาเงินเราไปและ และการที่เอาเงินเราไปเนี่ยนะมันก็จะมีสองแบบคือ เอาไปหมดเลยเต็มๆกับ ส่วนหนึ่งคือแบ่งกันแต่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ยังไงอันนั้นโบทไม่รู้รายละเอียดคือ คือไม่ได้หาไม่ได้ไม่ได้สนใจขนาดนั้นไงคือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะของโบทอะ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้คือมันถูกแบ่งหรือไม่ก็เขาเอาไปหมดเลยซึ่งเช็คยังไงอยากรู้ก็ต้องเข้าไปเช็คเอาเองนะ โบทไม่ไม่ได้เช็คไง อ่า เนี่ยก็โดนอันนี้ สามพันห้าร้อย วิวก็ โดนรวมกันไปเข้าไปเข้าไปคลิกดูได้อยากรู้ว่ามันคืออะไรอะไรนะเนี่ย ตรงนี้นะคะมันเหลือแค่ไม่เยอะที่เห็นนี่คือไม่เยอะแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าโบทไล่ลบเพลงออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวดูอ่ะดูอันนี้ให้ดูว่าเป็นยังไงนะอันนี้คือยังเป็นเป็น copyright ด้วยแล้วก็ได้เงินด้วย คลิกดูที่เพลงนะคะ อ่า ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม เพราะว่าลบไปออกไม่มีไม่มีเหลืองไม่มีแดงเลยเห็นไหมแต่อันนี้มี อันนี้มีเดี๋ยวเข้าไปดูซิว่าผลมันคืออะไรนะคะ เข้าไปดูเมื่อกี้โบก็จำไม่ได้แล้วเนอะ สิ้นปีเที่ยวอเมริกา เดี๋ยวน่าจะเห็นหน้านี้นะเพราะว่ามันมี copyright อยู่ สิ้นปีเที่ยวอเมริกาอยู่ไหนนะ เออไม่เห็นแฮะ เดี๋ยวดูอันนี้ใหม่ เข้าไปดูที่ monetization ก็ได้ นะคะถ้าหาไม่เจอใน list เข้าไปดูที่ monetization ตรงนี้นะ อ๋อ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจำไม่ได้ละ <laughs> ว่ามันจะเข้าไปดูได้ยังไง คิดว่านะ น่าจะปลอดภัยแล้วมากกว่า อ๋อ เราปิด เราปิดได้ สีเหลืองเมื่อกี้ปิดได้ แต่ตรงนี้อันนี้ อันนี้โบทคิดว่าอันนี้คือปลอดภัยมากกว่านะ เดี๋ยวโบทโบทขอเบรกวิดีโอแป๊บหนึ่งจะหาให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยตัวไอคอนมันเหลือแบบไหนนะ อ่ะ คราวนี้มามาดูวิธีการหาด้วยละกัน อ่ะ วิธีการหาก็คือ ปรากฏตอนนี้โบทไม่สะดวกพิมพ์โบทก็เลยใช้วิธี copy ชื่อตรงนี้ไปนะคะ ก็คลิกตรง edit แล้วก็ copy ไปนะคะ แล้วก็เซฟเหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปที่หน้าของเราใช่ไหม ก็เข้าไปที่วิดีโอ ที่เป็นเป็นวิดีโอ list รายชื่อทั้งหมดนะคะ และทีนี้ตรง search เนี่ยเราดูนะ มันจะมี search ข้างบนตรงนี้นะ ไม่ใช่นะ ตรงนี้เป็นการ search หาวิดีโอของ ยูทูบ ทั่วไป ถ้าจะ search ของเราคือตรงนี้นะ ตรงมุมนี้นะ นี่คือ search ของเราเห็นไหมคะ ตรงมุมนะคะ เนี่ย มันจะมีจุดนี้นะ กับจุดนี้นะ เราจะใส่จุดจุดนี้นะคะ เมื่อกี้โบ copy มาแล้วแล้วก็วางลงไปเลยนะคะ กด paste ก่อน ปึ๊บนะ แล้วก็คลิกหา นี่ นี่นะคะ สิ้นปีเที่ยวอเมริกาป้าโอ๊ตไม่โดน copyright นะคะ นั่นหมายถึงว่าไอ้เพลงเมื่อกี้นี้ที่เห็น อ่ะ เข้าไปดูให้ชัดๆ อันนี้วิดีโอเดียวกันนะ ก็คลิกที่เพลงนะคะ เห็นไหมไอคอนมันอยู่ข้างล่างก็มีอ่ะ ตรงนี้ที่บอกว่า undo remove song นั่นก็คือเอามือเอาเพลงออกไปแล้ว แล้วเราจะให้เพลงมันกลับมาอีกไหม เรื่องอะไรเราจะให้มันกลับมาอีกใช่ไหม กลับมาอีกมันก็เป็นลิขสิทธิ์อีกอะนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้นั่นหมายถึงว่าบนไม่โดน copyright แล้วเห็นไหม โอเค รอดปลอดภัย คือถ้าเราเจอสีเขียวเป็นเงินกับสีลูกโลกแค่นี้แสดงว่าวิดีโอเรารอดปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าเราเห็นเหมือนเมื่อกี้นี้มันมีทั้งสามไอคอน ก็สังเกตให้ดูดูว่ามันได้ตังค์หรือไม่ได้เลย ก็ตามนี้นะคะ เออทีนี้กลับมา กลับมาที่ไอคอนของเรานะคะ ที่เราจะทำ สังเกตไหมคะว่าจะมีอีกสองอันคือ end end screen and annotations เมื่อก่อนโบก็ใช้ annotation เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วนะ annotation มันก็คือเวลาเราใส่ใส่อ้างอิงไปแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบข้อความเล็กๆ ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยอะ่ะ ก็เลยเลิกใช้ ก็จะใช้ end end screen ตัวนี้แหละ แล้วก็ cards นะคะ เหมือนกัน ก็คลิกเข้าไปอ่ะสมมติคลิกที่ end screen ก่อน อ่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วก็จะได้หน้านี้นะคะ แล้วเราก็มาคลิกที่นี่นะ อันตรงไหนที่บอสไม่พูดคือ คือบอสไม่รู้นะ ไม่เคยใช้นะ อ่ะ คลิกที่ add element ตรงนี้ แล้วเราสามารถที่จะเลือก อื่นๆ แต่แต่ว่าอื่นๆมันจะยุ่งๆหน่อยก็ไม่ใช้ไม่เกี่ยวกับเรานะคะ พวกก็เลือกที่ video or play or playlist อันแรกนะคะ อันแรก แล้ว สามารถจะเลือกที่โบทชอบเลือกประจำก็จะเลือกอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้เลือกสามอันเลยแต่เลือกทีละอันนะ อ่า เราเลือกอันนี้ก่อน most recent upload ก็คือมันจะโชว์ไอ้ของเราอะแหละ แต่ว่าที่เป็นที่เป็นอัปโหลดล่าสุด นะคะ ที่เป็นวิดีโอใหม่ๆทุกครั้งอะมันจะถูกมันจะถูกจัดเข้าไปในนี้นะ แล้วก็เข้ามาอีกทำได้ทีละครั้งนะคะ แล้วก็กดอันแรกอันแรกเหมือนเดิม แล้วก็เลือกอันที่สอง best for viewer นะคะ ก็คือ ยูทูบ เขาจะจัดให้เรา นี่เลื่อนได้นะ ยูทูบ เขาจะจัดให้เราให้เราว่าอันไหนที่ดีที่สุดของผู้ชมของคนดู นั่นเอง ขอโทษค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเลือกอีกนะคะ อันแรกทีนี้ล่ะ เราไม่สามารถที่จะเลือกอะไรที่เลือกไปแล้วเลือกซ้ำไม่ได้สังเกตดูอ่ะพอเลือกตรงนี้ มันจะขึ้นแดงให้เห็นไหม มันจะเลือกซ้ำไม่ได้ไอ้สองไอ้สองตัวแรกอ่ะเราต้องมาเลือกตัวที่สามแหละ ตัวที่สามสังเกตว่ามันจะมีวิดีโอ list ใหม่ๆให้เราที่นี่ ซึ่งเราจะเลือกจากในนี้ก็ได้ นะคะอ่ะอ่ะโปรเลือกอันหนึ่งอันไหนก็ได้อ่ะ ปึ๊บมันก็จะเข้าให้เห็นไหม ทีนี้มันก็เหลืออีกอันหนึ่ง เห็นไหมมันมันได้สี่อัน ปึ๊บเข้าให้ ทีนี้ปนไม่อยากเอาในนี้ อยากเอาวิดีโอเก่าๆที่มันไม่ได้โชว์ในนี้ทำไงอ่ะ ก็มาที่หน้าหน้า list ของเราอีกหน้าหนึ่งที่เปิดไว้ มันสะดวกเปิดสองหน้าไง แต่ว่าถ้าใครอยากแบบเปิดสับไปสับมาแล้วได้ก็ก็ตามนั้นนะ แต่ว่าทำแบบนี้มันสะดวก หรือใครจะเปิดมากกว่าสองหน้าก็ได้นะ สมมติปนเลือกเอาเอาอันนี้ นะ อันนี้นี่เดี๋ยวโบต้องเปลี่ยนชื่อตรงนี้ เปลี่ยนชื่อ ก็เปลี่ยนไป สมมุติโบพิมพ์ไม่ถนัดไง เที่ยว คนไทย เออโบพิมพ์ไม่ถนัดมือเดียว เอาเป็นว่าถ้าเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนในนี้แหละ แล้วก็เซฟเหมือนเดิมนะ แล้วก็ใส่วันท่งวันที่ก็ในนี้นะคะ มันก็พิมพ์ได้อะนะ ทีนี้สมมติจะเอาจะเอาวิดีโอนี้เราเราจะเพราะถ้าเกิดมันมันเปิดมาแล้วเป็นหน้าอย่างนี้ เราก็มันตรง copy ตรงเนี้ย พวกเคยใช้บางทีมันก็ไม่แสดงไง พวกก็เลยไม่ไม่เชื่อใจมันและเลยไม่เอา ก็คลิกไปที่ หัวข้อข้างบน ไอ้ title ข้างบนเนี่ยนะ อีกทีหนึ่ง ก็ leave page ไปเลยถ้ามันมีคำถาม จากนั้นให้มาคลิกตรงนี้นะคะ share เนี่ยนะคะ แล้ว copy ตรงนี้ ไปลงนะคะ copy ตรงนี้แล้วก็เอาไปวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ create element นี่นะ มันก็จะมาครบสี่อันแล้วใช่ไหม ตรงนี้ดูนะ ตรงนี้เนี่ยบางทีบางทีถ้าเกิดว่ามันมาแล้วมันยาวแบบนี้นะ ทุกอันเลยไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ก็ลดมันลงได้นะคะ คือตรงนี้หมายถึงว่าถ้าเราปล่อยให้มันยาวอ่ะ มันก็จะมันก็จะโชว์บนบนวิดีโอเราตั้งแต่ต้นจนจบไง แล้วแล้วคนดูเขาจะไปดูยังไงอ่ะ ใช่ปะ เราก็ต้องให้มันโชว์ตอนท้ายไง เราอยากจะให้โชว์ตอนท้าย แต่ถ้าใครอยากจะให้โชว์ตอนต้นก็ก็แล้วแต่ก็ตามนั้น มัน มันเลื่อนได้หดได้ไง เลื่อนข้างหลังนี้ก็ได้เนี่ย จะให้จะให้โชว์ตรงไหนตอนไหน จะโชว์ตรงกลางอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ของโปรเอาตอนจบ ทีนี้เนี่ยบางทีบางทีไอปรับให้มันเท่ากันน่ะ แล้วมัน save ไม่ได้ก็มีไง อ่ะเอาตรงนี้ก่อน นี่นะ มันมาแล้ววิดีโอมันจะซ้อนกันแบบนี้นะ เห็นปะแล้วก็ drag มันมาก็คือดึงมันมา ลากมันมาได้นะ นี่นะ ก็จัดสี่มุมนะคะ ถ้าเกิดว่าวิดีโอไหนมันได้แค่สามอันก็ไม่ต้องไปสงสัยนะว่า เอ๊ะ ตอนป้าโอสอนมันได้สี่อัน ก็ตามนั้นเพราะว่าวิดีโอป้าโออันเก่าๆแบบว่าปี ปีสองพันเก้า ปีสองพันสิบอย่างเงี้ย ปีนี้มันสองพันสิบเจ็ดใช่ป่ะ มันได้แค่สามก็ก็ได้แค่สามอะนะ อ่ะ ทีนี้ เราก็มาเลื่อนตรงนี้ ใช่ป่ะ เลื่อน สมมติอันนี้โปรเลื่อนเท่ากันนะ แล้วกด save ข้างบน เออ อันนี้มัน save ให้ แต่บางทีอ่ะ ถ้ามันไม่ save ให้อ่ะโปก็จะเลื่อนอันนี้เข้ามาออกมามากกว่าอันนึง แล้วก็ save มันก็จะ save ให้ แต่อันนี้มันมัน save ให้ก็ดีไป โอเคนะ ทีนี้ พอ เสร็จแล้วใช่ไหม ตรงนี้เป็นเป็น end screen ใช่ป่ะ annotation annotation ไม่ต้องพูดถึงเพราะไม่ทำ ทีนี้ก็ไปที่ cards นะคะ อ่ะไปที่ cards ก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตรงนี้ ก็ add cards จะใส่ได้ทั้งหมด ห้าหรือหกอัน เดี๋ยวลองทำดูนะคะ เพราะจำไม่ได้ แล้วการเห็นก็คือมันจะมันจะโชว์ตรงมุมขวามือตรงนี้ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวให้ดูนะ มันจะไอ้ตรงที่เราทำเมื่อกี้เนี้ยตรง end screen ก็คือมันจะโชว์ตอนจบ หรือโชว์ตรงบริเวณตรงสี่มุมในในวิดีโอเราอะตอนไหนคือคือที่เราเลือกไว้แต่ของโอ๊ตเอาไว้ตอนจบนะคะ ทีนี้ก็เข้าไปเลือก create video ใช่ไหมมันก็จะมาที่ list เหมือนเดิม เราก็เลือกเอาในนี้ก็ได้อะสมมติโอ๊ตเลือกเอาเลือกเอาจริงหรือไม่สมมุติเลือกเอาหนึ่งอัน แล้วก็เข้าไป add ใหม่ create ใหม่ แล้วก็ เลือกอีก สมมุติไม่เอาในนี้เอาจะเอาวิดีโอเก่าก็มาที่นี่นะคะ พอก็เลือกอ่ะเลือกตัดผมเหมือนเดิม ก็ copy ไป แล้วก็เอามาวาง แล้วก็เอามาวางที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บเข้าให้ มันก็จะไล่ลงมาให้อีกอ่ะ แล้วก็ใส่อีกให้ครบ ตัวใส่ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ เลือกในนั้นเพราะว่ามันง่ายสะดวกดี ถ้าไม่ถ้าไม่เอาในนี้ก็ไปเลือกในในวิดีโอของเราอีก สมมติสมมติเลือกอันหนึ่งเดี๋ยวไปคลิกของตัวเอง แต่ว่าถ้าอยากจะอยากจะแนะนำวิดีโอของคนอื่นก็ก็แล้วแต่เรานะ แต่ของโปรแนะนำของตัวเอง อ่ะก็เอามาใส่ อ่ะใส่ได้ห้าวิดีโอ ทีนี้ ที่โบททำคือมันตอนนี้ห้าอันมันซ้อนกันหมดเลยอ่ะ อ่ะลองเดี๋ยวลองดูผลก่อน เห็นไหมว่ามันจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาตรงมุมนี้เนี่ย คลิกเข้าไปดูสิ นี่ไง มันมีวิดีโอขึ้นแนะนำแล้วเห็นปะ ทีนี้ ลองลองดูนะ ตอนนี้โบยังไม่ได้ไม่ได้แยกมันออกมานะ มันซ้อนกันอยู่ จะให้ดูว่าเป็นยังไง ดูนะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตตรงมุมขวามือนะ ตอนนี้มันซ้อนกันอยู่นะ สังเกตไปเรื่อยๆนะคะ ยังยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มันออกมาแล้วหนึ่งอัน ลองดูซิมันจะออกมาอีกไหม มันมีทั้งหมดห้าอันอยู่ในนั้น มันหายไปแล้วเห็นปะ มันไม่ออกแล้วอะ นอกจากเราจะคลิก ถ้าเราคลิกมันก็โชว์หมด แต่ทีนี้เราอยากให้มันออกมาเลยห้าอันใช่ปะ กลับไปทำใหม่นะคะ คลิกที่ไอคอนตัวคลาสใหม่ ไอคอนตัวคลาสก็คือไอตัวเครื่องหมายตกใจ วิธีก็คือให้เราลากนะคะ ลากมันออกมาแยกกันนะคะห้าอัน จะจัดเรียงยังไงก็ได้ไม่เป็นไรนะ ไม่ซีเรียส อ่ะ ทีนี้หลังจากนี้เราก็ลองใหม่ คลิกเข้าไปดูนะคะ รอดูนะ ดูตรงหัวมุมนะ มุมขวามือนะ ยังยังไม่มีอะไรยัง ดูไปเรื่อยๆนะคะ ออกมาแล้วหนึ่งอันแล้วนะ นี่ออกมาอีกแล้วเห็นไหมคะ โอเค ก็มันจะค่อยๆมีการ์ดออกมาให้เราดูนะ ตามที่เราแยกเอาไว้ทีนี้ถ้าอยากให้มันออกมาใกล้ๆกันนะคะ กลับไปใหม่ ถ้าอยากให้มันออกมาใกล้ๆแล้วกัน เราก็เอามันวางไว้ใกล้ๆกันแบบนี้ไง มันก็จะออกมาถี่ๆ แต่พวกไม่เอาไว้ใกล้กันพวกนานๆให้มันแสดงก็เลยอย่างนี้นะคะ โอเคนะ ทำได้แล้วนะ แล้วมาตรงนี้แป๊บหนึ่ง ตรงไอ้แชร์เนี่ยนะ สำหรับใครถ้ายังไม่รู้นะ เราสามารถจะเลือกได้เป็นแชร์แบบแบบลิงก์ ยูทูบ หรือเราสามารถที่จะทำให้เป็นโค้ดนะคะ ตรงนี้โบจะใช้เวลาเอาไปใช้ เอาไปใส่ในบล็อกที่เป็นโค้ดนะคะ แล้วก็อีเมลก็คือเราสามารถจะคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่อีเมลใครที่อยากจะให้ดูก็เขียนไปแล้วก็ส่งได้เลยนะคะ เท่านี้ล่ะ น่าจะทำกันได้แล้วนะ ใส่วิดีโอแนะนำของตัวเองนะคะ แล้วก็อื่นๆที่พูดเผื่อๆไป มีอะไรบ้างจำไม่ได้แล้ว อ่ะ มันก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณมาก ที่มาดูนะคะ สวัสดีค่ะ